เมื่อวานนี้นะคะวันที่ สิบสอง มิถุนายนค่ะ ก็มีการจัดกิจกรรมดนตรีในสวน X คลองเตยค่ะดีจัง ซึ่งเป็นความร่วมมือระหว่างมูลนิธิอาจารย์สุกรี เจริญสุข และกลุ่มคลองเตยดีจัง ร่วมด้วยเครือข่ายอื่นๆอีกมากมายเลย มีวงที่เล่นขึ้นมากมายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Emmanuel String Orchestra ก็มาจากชุมชนคลองเตย แล้วก็มีวงที่สองก็คือวงดนตรีคลองเตยดีจัง
อืม
เป็นวงดนตรีเยาวชนนะคะ ที่มีการเปิดรับบริจาคเครื่องดนตรี แล้วก็มีครูเนี่ยอาสามาสอนอย่างต่อเนื่องตลอด เก้า ปีเลย จากนั้นเนี่ยปิดท้ายด้วยวงเกษตรศาสตร์วินซิมโฟนีด้วยค่ะ เล่นเพลงลูกกรุงลูกทุ่งมากมายหลายเพลง ประชาชนก็มาร่วมงานกันมากมายเลยนะคะ รวมถึงนายสานนท์หวังสร้างบุญรองผู้ว่าราชการจังหวัดกรุงเทพมหานครด้วย รวมถึงดรยุ้ยเกษราทันลักษณ์ภาคที่ปรึกษาผู้ว่ากทมก็เข้าร่วมโครงการนี้ด้วยค่ะ ก็มีการร่วมเวิร์กช็อปศิลปะจากคลองเตยดีจัง มีการปลูกต้นพยุง รวมถึงกิจกรรมกองทุนต่างๆนะคะ ทั้งนี้เนี่ยนายสานนท์ก็กล่าวว่าไม่ได้มีแค่สัปดาห์นี้นะ สัปดาห์หน้าเนี่ยก็มีด้วย โดยจะจัดวันอาทิตย์ที่สะพานพระรามแปด
ค่ะ
แต่วันเสาร์เนี่ยขออนุญาตเก็บเป็นเซอร์ไพรส์ไว้ก่อน ให้รอติดตามในเพจนะคะ
อืม
โดยในวันเดียวกันเนี่ยด้านของกองทัพบกก็ออกมาประกาศเหมือนกันว่ากองทัพบกเนี่ยก็มีการจัดดนตรีเหมือนกันนะคะ
ค่ะ
ทั้งนี้ไม่ได้จะจัดในกรุงเทพก็เดี๋ยวจะกระจายต่อไปเรื่อยๆในเรื่องของต่างจังหวัดด้วย
อืม
เพราะว่าพลเอกณรงค์พันธ์จิตแก้วแท้ผู้บัญชาการทหารบกก็เริ่มมีการมอบหมายนะคะให้กองทัพภาคแล้วก็หน่วยทหารในต่างจังหวัดเริ่มจัดวงดนตรีจากหมวดดุริยางค์ของมณฑลทหารบกออกแสดงดนตรีเช่นเดียวกันกับพื้นที่กทมด้วย มีรูปแบบการบรรเลงขับกล่อมบทเพลงต่างๆแสดงในสถานที่ที่เป็นสวนสาธารณะหรือว่าสวนสุขภาพสถานที่ออกกำลังกายตลอดเดือนมิถุนายนถึงสิงหาคมเลยค่ะ
ค่ะ